ทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้าด้วยกันค่ะ เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ลงตัวเข้มข้น อย่าบอกใครเลยค่ะ ก็ทำเองนี่คะ อะไรมันก็ดี ไม่ชมตัวเองแล้วจะไปชมใครที่ไหนล่ะคะ จริงไหมคะคุณ พูดถึงก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะ เมื่อสมัยก่อนคิดว่ามันยุ่งยาก มันยากมากเลย แต่แต่เดี๋ยวนี้พอเข้าใจแล้วว่ามันก็คือผัดซีอิ๊วใส่น้ำดีๆนี่เองอะจริงไหมคะคุณ สมัยเด็กๆนะคะ ย้อนเวลากลับไปนะคะ ทานข้าวนี่นะคะ ทานในบ้านไม่ได้นะคะ ต้องไปทานบรรยากาศข้างนอกนะคะ สมัยก่อนทานในโรงหนังเชื่อไหมคะ เมื่อสมัยเด็กๆย้อนไปหลายสิบปีนะคะ เวลาทานข้าวไปทานในโรงหนังนะคะ พอเย็นก็เก็บสัมภาระเตรียมและทำงานทำอะไรเสร็จแล้วก็พากันไปกับพี่สาวข้าวใส่กล่องไปทานกันในโรงหนังค่ะ เพราะว่าพี่สาวรู้จักคนอยู่ที่นั่นแล้วก็เข้าฟรีทุกวันนะคะ หนังนี่ไม่ได้ดูเลยนะคะ ถึงเวลาพอหนังเริ่มฉายนะคะ แกะข้าวมารับประทานข้าวกันสองคนกับพี่สาว ทานข้าวกันเสร็จแล้วก็ปิดกล่องกลับบ้านค่ะ ไม่ได้ดูหนังหรอกค่ะ วนกลับไปอีกนะคะ เด็กลงไปอีกนะคะ พายเรือทานข้าวกันค่ะ เอาข้าวใส่เรือแล้วก็พายเรือทานกัน ตอนเด็กๆนี่มีอะไรให้สนุกเยอะแยะเลยค่ะ ความสุขก็อยู่ในช่วงวัยเด็กอะ อยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกนะคะ แต่ตอนเด็กก็อยากจะโต พอโตก็อยากจะไปเป็นเด็ก ตอนเด็กนี่มันสนุกจริงๆนะคะ พายเรือทานข้าว เล่นบ้าน เล่นไปป่าปก ไปเก็บข้าว มัน มันมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ยบ้านอยู่ในชนบทไงคะ เดินไปก็มีท้องทุ่งท้องนา ชอบบรรยากาศแบบนี้จริงๆนะคะ สดชื่น เย็นขึ้นมาก็เดินเล่นกัน แต่สมัยนี้ไม่ได้นะคะ ป่าคอนกรีตมันน่ากลัวค่ะ ออกไปสิคะ อันตรายมากๆเลยอะค่ะ พูดถึงอาหารเมื่อวานนี้ก็ยังนึกสงสารแมวไม่ได้เลยค่ะ แมวโกรธนะ ทอดปลาจนกรอบ กินมัน กินมันหมดทั้งตัวเลยก้างเกิ้ง หัวเหอไม่ให้แมวทานเลย แมวโกรธมากเลยอะค่ะ ทอดอา ทอดปลาจนแมวโกรธ คิดดูสิคะ ฝีมือขั้นเทพขนาดไหนคะ <laughs> นี่พูดเล่นนะคะ สนุกสนุกค่ะ แต่แมวโกรธจริงค่ะ ขอบคุณนะคะ ทานอาหารเป็นเพื่อนกัน แต่จริงๆก็ไม่ได้หิวอาหารหรอกนะคะ อยากมีเพื่อนคุยเท่านั้นเองอะ คุยไปทานไป มัน มันได้อรรถรสนะคะ กลับมาพูดถึงราดหน้าเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเส้นหมี่แล้วใส่น้ำแบบขลุกขลิกแล้วเข้าเนื้อ โอ้โฮ ทานแล้วแบบ ทำเองอะค่ะ มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ ทำเองเราจะดีไซน์รสยังไงก็ได้นะคะ ประดิษฐ์ยังไงก็ได้ จะเอารสไหนรสอะไรของเราก็ได้นะคะ ถ้าไปซื้อเนี่ย มัน มันไม่ได้อย่างใจ เราต้องมาปรุงใหม่อะ เหมือนเราไปซื้อกับข้าวมา เราก็ต้องมาปรุงเพิ่ม น้ำพริกกะปิเราก็ต้องมาปรุงเพิ่ม ใส่มะนาวใส่อะไรเพิ่ม ทุกอย่างอะค่ะ เราต้องทำใหม่หมดอะ แกงส้มก็เหมือนกันก็ต้องปรุงใหม่หมดนะคะ เมื่อสมัยเด็กนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอยากจะโชว์ฝีมือนะคะ ยำวุ้นเส้นค่ะ กะไม่เป็นไปซื้อมาแล้วก็ทำ ทำได้กะละมังเบ้อเริ่มเลย ไม่มีใครทานเลยค่ะ มันฟูหนาแล้วทำไม่เป็นน่ะค่ะ เส้นมันก็ฟูฟ่องเลยค่ะ ไม่มีใครทานเลย ตอนแรกแม่บอกว่าทำนิดเดียวก็พอ บอกแม่ไม่เป็นไร ทำเป็นอา ทำเป็น ไม่ได้ทำเป็นกับ ทำเป็นอาหารเลยนะคะ กินเล่นกันเลย ปรากฏว่าไม่มีใครกินเลยค่ะวันนั้น <chuckles> นึก นึกขำไม่หายเลยค่ะ ทำอาหารแล้วไม่มีคนกินน่ะ มีด้วยนะคะ <chuckles> มีอยู่คนเดียวในโลกนี้ค่ะ เขาบอกว่ากับข้าวที่ทำยากที่สุดคือตำน้ำพริก ตำน้ำพริกนี่ปราบเซียนเลยนะคะ ถ้าใครทำอร่อยนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ จะทำทุกอย่างอร่อย แต่ว่าตัวเอง ยอมรับเลยนะคะว่าตำน้ำพริกไม่อร่อยค่ะ แต่ว่าจะพยายามปรับปรุงฝีมือนะคะ <chuckles> วันนี้ วันนี้ภาพที่ออกมาจะไม่ค่อยชัดเลยนะคะ แต่ว่ายอมบอกว่าอาหารน่าอร่อยนะคะ ถึงภาพจะไม่ชัด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแสงหรือ หรือกล้องก็ไม่ทราบนะคะ แต่รู้สึกมันเบลอๆยังไงไม่ทราบค่ะ เชื่อนะคะว่ากองทัพเดินได้ด้วยท้อง ไม่งั้นจะมีหรือคะว่า อืม กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่น่ะค่ะ <chuckles> หิวมากเลยจนทำให้ทำอะไรขาดความยั้งคิด แล้วก็ยังจะมีเพลงอีกนะคะ ข้า เกี่ยวกับอาหารน่ะค่ะ อดข้าวหรอกนะเจ้าชีวิตจะวายอะ <chuckles> จริงหรือเขาว่าอดข้าวหรอกนะเจ้าชีวิตจะวาย จริงหรือเขาว่าไม่ตาย ถ้ามุ่งหมายหมดรักเสน่หา แต่ดวงใจฉันนั้นมันพิกลจริงแก้วตา แม้นไม่ได้เสน่หา แน่แท้ชีวาคงสั้น มันจะจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าไม่ได้เสน่หาและชีวาจะสั้นน่ะ แต่มันก็จริงนะคะ เดี๋ยวนี้ฆ่ากัน อืม แย่งกัน อืม นะ ขาดความยั้งคิดจริงๆนะคะ อืม แต่เรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับใครก็ไม่รู้หรอกนะคะ แม้นไม่ได้เสน่หาแน่แท้ชีวาคงสั้นนะคะ <chuckles> เธอคือกุลสตรี แสนดีพร้อม สิ้นสารพัน เธอคือจอมชีวัน ฉันปองรักด้วยสัตย์ซื่อ ดังเหมือนลูกไก่ในกำมือ ควรหรือเธอคิดแกล้งใจร้าย แม้นเธอจะฆ่าก็ตาย ตายเพราะเธอไม่ได้สงสาร จงการุณเกื้อกูลเจือจาน ให้ฉันสมปองต้องการ ขอรักเป็นทานนานมา อาหารดีดนตรีไพเราะจริงๆนะคะ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาฟังแล้วทนฟังนะคะ ร้องเองไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ ถ่ายรูปตัวเองก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เคยนะคะ เอาเพลงมาลงบางเพลงติดลิขสิทธิ์ต้องลบออกอะค่ะ อันนี้ร้องเองเลยนะคะ สดๆค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ทนฟัง ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีนะคะ